สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ผมอั๋นยอดชายนะครับ ก็จะไปรับแม่นะครับ วันนี้วันที่ 9 มีนาคมนะครับ 2564 นะครับ เราก็จะรับคุณยายนะครับ รับแม่น้ำทิพย์นะครับ ไปทานข้าวกันที่บ้านของพี่แจ๋วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับแม่ด้วยกันเลยนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ แม่ก็อยู่ที่บ้านพี่เอ๋นะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็จะถึงกันแล้วนะครับ ก็จะไปรับแม่ไปทานข้าวด้วยกันนะครับ
Heart on fire. Set my heart on fire.
ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าหมู่บ้านผาสุกแล้วนะครับ บ้านพี่เอ๋นะครับ บ้านพี่เอ๋อยู่ที่หมู่บ้านผาสุกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปพบคุณยายเลยนะครับ มาแล้วครับคุณยายนะครับ สวยเหมือนเดิม